บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริ มงคลเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เป็นผู้ที่ได้พัฒนาตัวพัฒนาตน ประกอบคุณงามความดีอันเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับคนที่ได้ผ่านการพัฒนาของคนได้สะสมบุญบารมีมาถือเป็นยิ่งเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับบรรดา ผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ได้บรรลุในสิ่งที่สูงสุดคือพระนิพพาน บัดนี้ด้วยเราทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้มีประสบการณ์มี เรื่องราวต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตให้เป็นพวกให้เป็นผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจ ว่าโลกในนี้ไม่ได้มีแต่โลกของมนุษย์ที่เห็นหน้าเห็นตาสัมผัสกันได้ ยังมีเรื่องของโลกวิญญาณที่เป็นผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้อธิบายว่าทั้งหมดนั้นมีร่วม เกิดร่วมแก่เริ่มเจ็บเริ่มตายรวมกระทั่งถึงอยู่ในวัฏสงสาร มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดภูมิ และในสามสิบเอ็ดภูมินี้ ก็เป็นสามสิบเอ็ดภูมิที่เราทั้งหลายยังต้องอยู่ถูกกักถูกขังถูกเป็นผู้บงถูกบงการให้ต้องอยู่ในภพภูมิต่างๆซึ่งก็มีฐานะที่แยก ย้ายและมีฐานะที่ แตกต่างกันด้วยความ ทุกข์ความทรมานความสุขและความสบายบัดนี้ ด้วย การที่ได้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆการที่ได้มีประสบการณ์ต่างๆแต่จริงแล้วก็คือได้การ ได้เรียนรู้เรื่องของกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดๆไม่ว่าจะอยู่กับ สถานการณ์ใดๆก็ตามมนุษย์และดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตนเองที่ได้กระทำมา หากผู้ใดก็ตาม ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการบำเพ็ญเพียรชะตาชีวิตก็จะต้องหวนกลับไปรับผิดชอบทำหน้าที่ที่จะต้องเกี่ยวกับการ เข่นฆ่าจะต้องเกี่ยวกับการที่จะปกปักรักษาจะเป็นอาชีพที่ถูกบังคับ ให้จะต้องต่อสู้ให้จะต้องเป็นผู้ป้องกันให้เป็นผู้ที่จะกำจัดเมื่อได้เกิดขึ้นแล้วก็จึงเป็นสถานะแห่งเวรแห่งกรรมไม่ว่าเจตนาไม่เจตนา ถ้าจะว่าไปแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ ต้องรับผิดชอบบัดนี้เราก็ได้รู้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ถูกกักขังในวัฏสงสารภพชาติที่ได้เกิดมามากมายมหาศาลและเป็นผู้ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้บัดนี้ชาตินี้ก็จึงเป็นผู้ที่มีโชคมีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียรที่จะได้พัฒนาตนให้ไปสู่การพ้นจากสถานะแห่งความยากลำบากด้วยพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ต้องอยู่ในฐานะหน้าที่ในฐานะอาชีพสิ่งแวดล้อมและรวมไปถึงพฤติกรรมใดๆก็ตามก็เกิดจากการกระทำของเราในอดีตที่ส่งผลให้เราจะต้องมีวิบากกรรมที่ไปเกี่ยวข้องเราก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องระมัดระวังการกระทำใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะเป็นเครื่องบ่งบอกจะเลือกจะคัดจะสรรได้ตัวเองนั้น ก็อาจจะได้เป็นบางครั้งบางคราวแต่ด้วยชะตาชีวิตด้วยวิบากกรรมจะดลบันดาลให้คนที่เกี่ยวข้อง ที่มีพฤติกรรมนั้นจะต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมและใน วงโคจรเดิมนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับรู้ บัดนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาตนเองสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการสร้างเวรสร้างกรรมอันเกิดจากกายวาจาและใจเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้ปีผู้ ได้เป็นผู้ที่มีโอกาสเลือกก็จงเลือกทำแต่คุณงามความดีและเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีรวมถึงถึงคิดในสิ่งที่ดีบัดนี้หลายคนก็จมปักอยู่กับเรื่องในอดีตที่มีแต่ความทุกข์อดีตที่มีแต่ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องของการบั่นทอนเป็นเรื่องของการจองจำคน เพราะเมื่อเราทั้งหลายได้มีอุปนิสัยแห่งการที่ระลึกถึงคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มีความทุกข์จะถูกอำนาจแห่งอกุศลอำนาจแห่งอวิชชาครอบงำทำให้มองไม่เห็นสิ่งต่างๆทำให้ไม่สามารถเปิดใจกว้างที่จะรับพระธรรมอันสูงสุดได้ก็จึงเป็นผู้อยู่ในสถานะที่ถูกสะกดไว้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของปัญญาญาณ เราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังต้องฝึกต้องเตรียมตนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จะต้องเป็นผู้ฝึกฝนตนเองเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมาในอดีตที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้เกิดความทุกข์อย่าได้ใช้เวลาหมกมุ่นอย่าได้ใช้เวลาครุ่นคิดอย่าได้ใช้เวลาที่จะไตร่ตรองรวมกระทั่งถึงตัดพ้อต่อว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะเราได้กระทำมาในอดีตแล้ว มี อานิสงส์มีผล ที่จะส่งต่อเนื่องมาหากเรานั้นได้เป็นผู้เปลี่ยนจากความคิดที่ทุกข์ทรมานเปลี่ยนจากความคิดที่มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจเปลี่ยนมาเป็นความเมตตาเป็นเป็นความสุขเปลี่ยนไปความ เพลิดเพลินเป็นเรื่องของการเบิกบานในจิตใจถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ติดอยู่ในอดีตนั้นจะหมกมุ่นแต่เรื่องที่ผ่านมาจะไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันให้เกิดความราบรื่นให้เกิดความผาสุกและก็ให้เกิดเป็นสติเป็นปัญญาเกิดความเป็นบุญเป็นกุศลได้เพราะนั้นปัจจุบันนั้นถูกรบกวนด้วยเรื่องราวในอดีตหลายคนนั้นไม่สามารถตัดเรื่องราวในอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นความโกรธอะไรอาวรณ์หรือความทุกข์หรือความ เจ็บช้ำน้ำใจใดๆก็ตามเราจะต้องตัดออกให้สิ้นไปจากใจเราจะต้องเป็นผู้รู้ตามพระธรรมคำสั่งสอนว่ามนุษย์นั้นได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในทุกวินาทีเรื่องทางใดๆก็ตามหากเราทำปัจจุบันให้ได้เป็นผลอันดีเราก็จะได้เสพอารมณ์ที่เป็นสุคติอารมณ์ที่เป็นเรื่องของกุศลก็จะทำให้ทั้งปัจจุบันไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศลอนาคตก็จะได้รับแห่งบุญแห่งกุศลแต่ถ้าเราทั้งหลายมีความเครียดมีความวิตกมีความกังวลคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็เท่ากับว่าเราเติมความทุกข์ให้กับตนเองกำลังสะกดจิตตัวเองกำลังทำให้ตัวเองนั้นมีแต่อกุศลมีแต่บาปเข้าสู่ตัวอันนี้ก็เป็นเหตุของความวิตกกังวลเป็นความเครียดในที่สุดก็ส่งผลทั้งร่างกายที่ไม่สามารถที่จะเป็นคนปกติได้จะต้องเป็นคน พิกลพิการไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นโรคความดันความเครียดไม่เรื่องของนอนไม่หลับเรื่องของความปวดหัวปวดตัวนั่นก็เกิดจากความคิดความเครียดที่มนุษย์ทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุทำให้เราป่วยแท้ที่จริงแล้วถ้าเราเป็นผู้มีใจอันผ่องใสเบิกบานเป็นผู้รู้ปัจจุบันและไม่ยึดไม่ติดเราก็จะกลายเป็นผู้ปล่อยให้ร่างกายทำงานตามปกติเมื่อร่างกาย เมื่อร่างกายทำงานตามปกติก็จะมีทั้งการบำรุงและการซ่อมแซมแต่ถ้าร่างกายนั้นผิดปกติก็จะมีแต่การหลั่งสารพิษทำให้เกิดความตึงเครียดหลายคนที่ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวปวดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะว่าร่างกายไม่ได้อยู่ในฐานะแห่งธรรมชาติรวมกระทั่งถึงยังได้สั่ง ให้บรรดาสารพิษทั้งหลายในตัวได้ส่งผลออกมาก็จึงเป็นที่มาของความทุกข์ยากลำบากของความทรมานบุคคลที่มีใจผ่องใสเบิกบานเป็นผู้ที่ไม่มีความเครียดไม่มีความกังวลไม่มีความวิตกบุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยมีความทุกข์ทรมานและในทางทางทางธรรมแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่สร้างบาปสร้างกรรมการสร้างบาปสร้างกรรมหลายคนก็คิดว่าต้องสร้างกับคนอื่นแท้ที่จริงแล้วเราก็เป็นสัตว์โลกเหมือนกันเราก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเวียนว่ายตายเกิดเราทำให้คนอื่นเขาทุกข์ทรมานเราทำให้คนอื่นเขา <coughs> มีความอึดอัดคับแค้นมีความเจ็บช้ำน้ำใจลงเรื่องถึงมีความวิตกกังวลทำให้เขาทุกข์ทำให้เขาทรมานทำให้เขาวิตกทำให้เขามีแต่ความเล่าร้อน ในจิตใจนั่นก็เป็นบาปเป็นกรรมที่เราจะต้องได้รับแต่ถ้าเราวนกลับมาทำร้ายทำลายตัวเองเราก็คือเป็นผู้กระทำบาปเป็นผู้ทำให้ตัวเองนั้นมีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้รู้ไว้เสมอว่าเราก็เป็นสัตว์โลกอยู่ตัว อยู่คนหนึ่งเราก็จึงต้องเป็นผู้ทำใจให้เป็นกลางอย่าได้คิดแต่เรื่องทุกข์ทรมานใส่ตัวอย่าเอาเรื่องของความผิดหวังเรื่องของความเสียใจรวมกระทั่งเรื่องของความโกรธแค้นทำให้อารมณ์ของเรานั้นเป็นอารมณ์แห่งกิเลสอารมณ์แห่งอกุศลจะนำไปสู่การปิดกั้นปัญญาปิดกั้นความรู้ความสามารถรวมกระทั่งถึงจิตใจที่จะต้องการ <coughs> บุญกุศลเพื่อจะพัฒนาให้เกิดสติเกิดปัญญามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อมีความทุกข์แล้วจะไม่มีแรงบันดาลใจจะไม่มีแรงขับเคลื่อนที่จะทำคุณงามความดีไม่มี อุปนิสัยรวมกันถึงไม่มีกำลังใจที่อยากจะทำในสิ่งที่ดีงามมนุษย์ก็จึงกลายเป็นผู้ปิดโอกาสตัวเองไม่ได้มีใครที่จะมาผลักดันให้เรานั้นทำอะไรได้ตัวเองก็ไม่มีแรงผลักดันก็จึงไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับการมาเกิดบนโลกใบนี้ดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้หาเหตุเราจึงเป็นผู้หา <coughs> สิ่งที่ทำให้ไม่สามารถเกิดความผาสุกในจิตใจได้มีตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เรานั้นระลึกถึงบุญระลึกถึงกุศลแม้ใน แม้ในกรรมฐานที่เรียกว่าเจริญ <coughs> เจริญสติเรียกว่าการที่เราได้ทำบุญจาคะการที่ได้ทำบุญทำกุศลได้ทำคุณงามความดีศีลที่ได้ทำรวมทั้งถึงกุศลใดๆที่ได้ทำนั้นเอากลับมาคิดเอากลับมาพิจารณาและลึกถึงทานที่ได้ทำไปรวมกระทั่งถึงร่วมอนุโมทนายินดีกับคนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำคุณงามความดีทำกุศลเราก็จะได้เป็นผู้ทำให้เกิดความผ่องใสจิตใจเบิกบานเป็นผู้อยากจะทำคุณงามความดีและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้มีเรี่ยวมีแรงมีแรงบันดาลใจมีความรู้สึกแห่งความอยากที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการมาเกิดนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใดไม่เคยคิดอยากจะทำประโยชน์ให้กับตนเองประโยชน์ให้กับคนอื่นบุญ ก็แสดงว่าเป็นผู้ที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจกิเลสปีศาจและมารเราก็จะต้องเป็นผู้อยู่ในสังคมของการที่เขาพัฒนาอยู่ในสังคมของการที่เขาทำคุณงามความดีอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่การสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นไปเพื่อชักเป็นไปเพื่อดึงเป็นไปเพื่อทำให้เรานั้นได้ขับเคลื่อนไปกับบรรดาหมู่คณะหากเรานั้นไม่ได้มีอุปนิสัยไม่มีความสามารถที่จะยกตัวเองขึ้นไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองมีกำลังวังชาได้ก็จะต้องเป็นผู้อาศัยสถานการณ์สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆบัดนี้เราก็จะได้รู้ว่า บุญกุศลที่ทำไปนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องไปทุกข์ยากลำบากทรมานเราได้ไปเกี่ยวข้องกับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงซึ่งถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วหากว่าเราต้องเป็นหนึ่งในการที่ถูกกักขังในการที่ถูกจองจำในการที่ถูกทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่สามารถที่จะบอกกล่าวกับใครได้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หิวกระหายเป็นเวลายาวนานเจ็บปวดเป็นเวลา แสน สาเจ็บปวดแสนสาหัสเป็นเวลายาวนานไม่มีใครรักษาไม่มีใครเยียวยามีแต่ความมืดบอดมีแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลทุกข์ยากลำบากทรมานไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนนั่นก็คือความทุกข์ความทรมานเหมือนเขาจับเราไปขังในห้องใดห้องหนึ่งอาหารก็ไม่ให้น้ำก็ไม่ให้ไม่ให้เห็นแสงเดือนแสงตะวันไม่ได้เห็นผู้คนไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตตามอิสระบุญกุศลก็ไม่มีโอกาสได้สร้างไม่มีความสามารถที่จะพิจารณาถึงธรรมะก็ถือว่าเป็นการทำร้ายให้เกิดความมืดบอดทำทรมานให้เกิดความเกิดขึ้นและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในฐานะที่ทุกข์ยากลำบากไม่ได้มีธรรมะไม่มีใครที่จะสามารถที่จะไปปลดเปลื้องไม่มีใครที่จะไปแบ่งปันเพราะเราทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่ามีความเป็นไปได้หรือและมีความจริงหรือและจะได้ประโยชน์หรือและจะได้ผลหรือนั่นก็คือวิบากกรรมของดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเราก็จึงได้เห็นว่าหากถ้าเราเป็นผู้ที่ถูกกักขังในขณะที่มีชีวิตอยู่ถูกทรมานทำให้หิวทำให้กระหายทำให้มืดบอดทำให้หนาวร้อนทำให้เป็นผู้เจ็บปวดรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่หมด เรี่ยวหมดแรงทั้งร่างกายและจิตใจก็จะเป็นการทรมานและยิ่งไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอนว่าเราจะได้ถูก ปลดปล่อยให้พ้นพันธนาการให้พ้นจากการถูกลงโทษนั้นก็ยิ่งเป็นความทรมานอันแสนสาหัสบัดนี้เราก็จะได้รู้ว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในขณะที่มีชีวิตอยู่ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตวันหนึ่งวันใดผิดพลาดไปก็จะต้องใช้เวรใช้กรรมใช้เวรใช้กรรมเราก็ไม่ได้อยู่กันในระยะสั้นนะใช้เวรใช้กรรมก็อยู่กันเป็นเวลายาวนานเป็นพันปีเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีเป็นล้านปีเหมือนกับที่เราได้ไปเกี่ยวข้องมีสิ่งแต่ มีแต่ความทุกข์ยากลำบากเห็นคนที่มีบุญเห็นคนที่มีกุศลเห็นสิ่งที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างเป็นสิ่งที่ชโลมใจสิ่งทำให้เกิด ความหวังนี่ก็คือสิ่งที่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากถ้าเราไม่ได้กินข้าวเราหิวเราเจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่มีใครอาหารมาให้ไม่มีใครที่จะเยียวยาไม่มีใครจะรักษาไม่มีใครที่จะฉุดช่วยเรา เราก็จะเป็นคนที่ทุกข์ทรมานหมดอนาคตเป็นผู้ที่มืดบอดแต่ถ้ามีใครผู้ใดผู้หนึ่งที่มีจิตใจหรือมีความสามารถที่จะทำให้เขาทั้งหลายได้ปลดเปลื้องความทุกข์ความยากลำบากนั่นคือสิ่งที่โหยหวนโหยหาและเป็นสิ่งที่ปรารถนาขอความเมตตาที่ช่วยเหลือจากบรรดาบรรดามนุษย์ที่ได้มีบุญมีกุศลได้บำเพ็ญเพียรมาบัดนี้เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ก็จะได้ระลึกว่าบุญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงมีให้เราได้ทำเมื่อเราได้ทำแล้วก็ควรจะแบ่งปันกับบรรดา เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายการที่ได้แบ่งปันกับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็คือการได้สร้างทานบารมีมีความเมตตาบารมีเพราะเราจะพ้นทุกข์บรรลุธรรมได้นั้นต้องทำบารมีให้ครบด้วยการที่เรานั้น มีอุปนิสัยแห่งความเมตตามีอุปนิสัยแห่งการปรารถนาที่จะให้เขาได้พ้นทุกข์ปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งในฐานะที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ถ้าแบ่งปันได้ก็ควรจะแบ่งปันนี่ก็คือการสร้างบารมีผู้ที่ได้รับเขาก็จะได้ปลดเปลื้องพันธนาการเขาก็จะได้ออกจากความทุกข์ยากลำบากที่ถูกกักขังมาเป็นเวลายาวนานบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่ามนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้จะทำบุญทำกุศลได้ก็เอาเรื่องในอดีตที่เป็นคุณงามความดีเอามาพิจารณาจะทำบาปจะทำ สิ่งที่เสียหายทำให้เป็นอกุศลก็คือเอาความ ทุกข์ทรมานรวมทั้งเอาความโกรธแค้นรวมถึงเอาเรื่องของกิเลสทั้งหลายในอดีตเอามาคิดในปัจจุบันนี่ก็คือการทำบาปเรื่องผ่านไปแล้วก็ยังทำให้เกิดเป็นบาปเป็นกรรมได้การยึดติดสิ่งใดๆก็ตามก็ถือเป็นการทำให้จิตใจขุ่นมัวก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นถูกอกุศลถูกวินถูกบรรดากิเลสน้อยใหญ่ในเขาครอบงำแต่ถ้าเราทั้งหลายได้อยู่ในฐานะของความรู้ในพระธรรมได้ปล่อยวางได้เป็นผู้เสียสละได้เป็นผู้ให้ทานได้เป็นผู้สร้างกุศลก็ถือว่าเอาเรื่องในอดีตมาทำให้เป็นบุญเป็นกุศลและในปัจจุบันเราก็จึงเลือกคิดในธรรมและสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็จะกลายเป็นผู้สร้างกุศลในปัจจุบันที่ด้วยออกด้วยทางกายด้วยทางวาจาและด้วยทางใจเรื่องในอดีตนั้นก็จะมาเป็นเครื่องจุนเจือให้เรานั้นได้มีกำลังใจในที่สุดอนาคตเราจะไม่ตกต่ำเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องหวังผลเหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมามากมายก็ต้องหวังผลแต่การที่หวังผลก็หวังผลในทางที่ดีหวังผลในทางที่ประเสริฐหวังผลในสิ่งที่ชอบธรรมเช่นพระพุทธเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างมาก็เพื่อให้ตรัสรู้การที่ตรัสรู้ก็คือทำให้ตัวเองพ้นทุกข์จากที่ตัวเองพ้นทุกข์แล้วก็ยังมีความเมตตามีความปรารถนา อยากจะให้เพื่อนที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้พ้นทุกข์ด้วยดังนั้นก็ต้องหวังผลการที่หวังผลเป็นไปประโยชน์สำหรับสัตว์โลกสำหรับตัวเองและเป็นสิ่งที่ชอบธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงเกิดความผาสุกอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาหลุดพ้นเราทั้งหลายจะต้องหลุดพ้นจากอดีตที่มีเรื่องของความขุ่นมัวเศร้าหมองความผิดความพลาดความทุกข์ความทรมานอย่าให้มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเราต้องยอมรับเรื่องในอดีตทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำมาแล้วก็เป็นเพราะเวรกรรมเป็นเพราะความโง่เขลาเป็นเพราะจิตใจที่อ่อนแอเป็นเพราะเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีบุญญาบารมีที่จะให้มีผู้ใดมาอบรมสั่งสอนหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีกุศลทั้งหลายทั้งปวงเราก็จึงใช้ชีวิตตามลำพัง เมื่อได้คิดตามยถากรรมโดยปกติของมนุษย์แล้วถ้าเรามองไปเราพิจารณาดูมนุษย์บนโลกใบนี้ก็มีแต่ความมัวเมามีแต่ความหลงไหลมีแต่ความ วุ่นวายไม่ได้มีความสงบไม่ได้มีความผาสุกไม่ได้มีจิตใจที่เป็นเรื่องของธรรมะนี่ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มีบุญไม่มีกุศลเมื่อเกิดมาก็เจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่า สิ่งแวดล้อมหล่อหลอมให้กลายเป็นคนที่คิดในทิศทางที่เสียหายเราทั้งหลายก็อยู่ใน สิ่งแวดล้อมในสถานการณ์ที่ถ้าไม่มีพระธรรมเราก็จะต้องหลงไหลไปตามกระแสต้องเป็นคนโลภเป็นคนโกรธเป็นคนหลงเป็นคนที่มัวเมาเป็นคนที่ไม่มีสติเป็นคนที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นประโยชน์เป็นโทษเราจะไม่ตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรเราไม่เห็นของการไปอยู่ในสุคติภูมิเป็นประโยชน์ไม่เห็นประโยชน์ของการเป็นอริยบุคคลไม่เห็นประโยชน์ของการพ้นจากวัฏสงสารนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่จำนวนมากบนโลกใบนี้แต่มองไม่เห็น มีแต่ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นที่ได้มองเห็นจงได้เป็นผู้พิจารณาตามความเป็นจริงเขาทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ไปดูถูกไม่ได้ไป <coughs> ด้อยค่าไม่ได้เป็นผู้ที่ปรารถนาให้เขาทุกข์แต่ด้วยพฤติกรรมการกระทำแล้วก็ไม่มีที่ใดเลยที่เขาจะไปได้นอกจากอบายภูมิจะต้องไปในอยู่ในฐานะของความโลภเป็นเปรตเป็นอสุรกายของความโกรธของความอิจฉาริษยาของความรู้สึกแห่งความอาฆาตพยาบาทก็จะต้องไปเป็นสัตว์นรกเป็นผู้หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ที่มีอุปนิสัยพฤติกรรมได้กระทำมาดังนั้นเราเป็นผู้มีบุญญาธิการเมื่อได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนาเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีสติมีปัญญาก็จงมั่นใจจงเชื่อใจจงเป็นผู้มีความเข้มแข็งในจิตใจว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ถ้าทำอะไรแม้จะจำนวนมากแต่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงามเราต้องไม่คล้อยตามเราไม่ต้องให้ความไม่ต้องให้ความสำคัญไม่ต้องให้ความหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะเหมือนกับบรรดานกหนูทั้งหลายทั้งปวงที่จะมา <coughs> ที่จะมีจำนวนมากและจะต้องทำให้เราจะต้องมีพฤติกรรมเหมือนเขานั่นก็คือสิ่งที่เรานั้นไม่มีความเข้มแข็งไม่มีสติไม่มีปัญญาหากว่าเราเป็นตัวของตนเองยึดมั่นในความถูกต้องนึกมั่นในเรื่องของเหตุผลและก็ของความยุติธรรมเราก็ต้องรักตัวเองรักตัวเองเราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะทำตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เราเป็นผู้มีสติให้เป็นผู้มีปัญญาให้เป็นผู้สร้างกุศลสร้างบารมีไว้ตลอดเวลาเป็นผู้ที่จะต้องเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นผู้ที่ไม่ทำร้ายทำลายตัวเองด้วยเอาความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีในอดีตนั้นเอามากักมาขังไว้ในจิตใจปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปนำเดินชีวิตในปัจจุบันให้ดีขึ้นรวมกระทั่งถึงพยายามขวนขวายทำแต่คุณงามความดีและวางแผนที่จะทำตัวให้ได้เป็นบุคคลอันประเสริฐเหมือนกับทุกคนที่มีสติมีปัญญาก็จะวางแผนว่าชีวิตนี้ก็ขอให้ได้เป็นอริยะบุคคลในชีวิตนี้ก็ขออย่าได้ตกนรกหมกไหม้ชีวิตนี้หากยังไม่บรรลุธรรมก็ขอให้ได้สร้างบุญบารมีได้เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมนี่ก็คือโอกาสของคนที่ได้มีบุญกุศลได้ใช้สติได้ใช้ปัญญาเพราะเมื่อจิตใจเบิกบานก็จะคิดในสิ่งที่ดีสิ่งที่ตัวเองถูกต้องสิ่งที่ <coughs> คิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์คิดในสิ่งที่เป็นคุณธรรมผู้ที่มีความทุกข์ทรมานจะไม่มีโอกาสคิดในเรื่องดีจะมีแต่คิดในเรื่องแง่ลบเรื่องแง่ร้ายในที่สุดก็จะกลายเป็นการปิดบังไม่ให้สติปัญญาเกิดขึ้นความทุกข์ก็จะมีตลอดเวลาเราทั้งหลายที่เกิดมาก็ควรจะยุติความทุกข์ด้วยการตั้งสติด้วยการใช้ปัญญาว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้วที่ไม่ดีต้องยุติและไม่ต้องไปหวนคิดถึงทำแต่คุณงามความดีสิ่งใดที่เคยผิดพลาดมาเอามาเป็นบทเรียนเอามาเป็นเรื่องของการตักเตือนตนเองเพื่อที่จะให้ไม่ทำผิดไม่พลาดไม่จะต้องผิดหวังเสียใจในอนาคตต่อไปดังนั้นเราก็จึงมีโอกาสที่จะทำแต่ประโยชน์ในปัจจุบันและเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ทำให้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมผู้คน สังคมทั้งหลายมีแต่ความดีมีแต่ความสุขมีแต่ความสบายเราจะเป็นคนมีสติระลึกไว้เสมอว่าพระพุทธเจ้าให้เรามีสติสติในการพูดสติในการคิดสติในการทำคือสติในกายเวทนาและจิตธรรมนั้นก็จะทำให้เรานั้น เป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งชีวิตปัจจุบันก็จะดีในอนาคตก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงการพัฒนาอันสูงสุดจะสมกับการมาเกิดบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงจงยุติในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเวลาและข้าวของสิ่งต่างๆที่จะกักขังเราไว้ในวัฏสงสารควรจะบริหารจัดการทำใจวางใจควรจะปล่อยวางถึงอย่างไรก็ตามจงมั่นใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมเราทำดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้บุญและกุศลสิ่งที่เป็นบุญวิบากทั้งหลายก็จะต้องส่งเสริมเราจะต้องพาเราให้พบกับความสุขให้พบกับความสำเร็จให้พบกับความเจริญ ความสำเร็จของชีวิตมนุษย์อย่าได้คิดว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินทองทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จของมนุษย์ก็คือเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสเบิกบานเป็นผู้มีสติมีปัญญาได้พัฒนาจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้สร้างบุญบารมีอันเต็มเปี่ยมในที่สุดเราก็จะถือว่า เราได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดเมื่อตายไปแล้วก็จะได้รู้ผลแห่งการกระทำว่ามีอานิสงส์มากมายมหาศาลเป็นสิ่งที่เราจะต้องมี ความรู้สึกเสียดายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ทำให้มากเราไปทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มากมายใช้เวลาทั้งชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ค่อนข้างชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคือสิ่งที่เสียดายเมื่อต้องตายจากโลกนี้ไปเราจะต้องไม่ทำเวรทำกรรมใดๆทั้งสิ้นเพื่อจะไม่ได้ถูกกักขังไม่ต้องทุกข์ทรมานยากลำบากเราจะต้องเป็นผู้ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์การที่ได้ช่วยเหลือสัตว์โลกบรรดาเพื่อนมนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายถือเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองให้เราได้ซึ้งในพระธรรมได้ทำทานอันยิ่งใหญ่ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาได้เป็นผู้มีความเมตตาบารมีทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นและจะทำให้ ชีวิตผ่านพ้นจากอุปสรรคไปได้เราจะต้องละเว้นความชั่วทุกๆประการตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไม่ว่าจะเป็นชั่วเล็กชั่วน้อยชั่วที่มีผลทันทีหรือมีผลในอนาคตเราต้องไม่ทำเราต้องทำแต่คุณงามความดีความดีมีไว้ให้มนุษย์ทำความดีมีให้มีไว้ให้คนที่ประเสริฐคนที่ มีบุญญาบารมีได้ทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่บรรดาคนชั่วคนเลวไม่มีโอกาสทำแม้จะอยู่ใกล้ตัวอยู่กับตัวก็ไม่ทำทำไม่ได้เพราะว่าวิบากกรรมและอุปนิสัยสติปัญญาไม่ถึงแต่ถ้าคนที่ดีคนที่มีบุญญาธิการก็จะรู้ว่าความดีมีจะตลอดมีแต่ทุกสถานที่มีทุกโอกาสเราก็ควรจะทำความดีเพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับตนเองสำหรับคนอื่นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ถูก พระธรรมคำสั่งสอนบรรยากาศของการสร้างคุณงามความดีนั้นเป็น เครื่องประดับในจิตใจเราจะต้องไม่ตกต่ำเราจะต้องไม่เสียหายเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาการเพื่อให้เกิดความ เป็นประโยชน์สำหรับตนเองในการมาเกิดในที่สุดเราก็จะได้พ้นจากทุกข์อานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำมาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รู้ว่าทุกข์ทรมานทั้งหลายทั้งปวงในอดีตก็ให้ตัดทิ้งให้อยู่กับปัจจุบันและให้ทำแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีในปัจจุบันและเป็นผู้ที่จะปรารถนาในอนาคตในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดก็คือได้บรรลุธรรมก็จะทำให้พ้นจากทุกข์ในปัจจุบันพ้น จากอันตรายอันนี้ก็เป็นบุญที่ทำให้พ้นจาก สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้ถือว่าเป็นผู้ที่รักษาพระพุทธศาสนาได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรรักษาศีลได้ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมจะเป็นเหตุปัจจัยให้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคุณพันความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นแรงสิ้นมีในความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ